จังหวัดกาญจนบุรีรับรองผลการตรวจสอบผู้ประกอบการการใช้ตราสัญลักษณ์ จี ไอ นิลเมืองกาญจน์ สิบเจ็ด รายค่ะ ร้อยโททศพลชัยโกมิน รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี ร่วมหารือคณะกรรมการบริหารจัดการสินค้าสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์นิลเมืองกาญจน์ พร้อมด้วยนายพกายเนเล่งอี้พาณิชย์จังหวัดกาญจนบุรี ดรปริญญาพุทธาภิบาล ผู้เชี่ยวชาญด้านธรณีศาสตร์ จากมหาวิทยาลัยมหิดล วิทยาเขตกาญจนบุรี หัวหน้าส่วนราชการเจ้าหน้าที่จากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เข้าร่วมที่ห้องประชุมทับทิม หนึ่ง ชั้น สอง องค์การบริหารส่วนจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ โดยจังหวัดกาญจนบุรีร่วมกับคณะกรรมการบริหารจัดการสินค้าสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์นิลเมืองกาญจน์ได้พิจารณารับรองผลการตรวจประเมินของคณะทำงานควบคุมตรวจสอบกระบวนการผลิตและจำหน่ายสินค้า จี ไอ นิลเมืองกาญจน์ ซึ่งมีผู้ประกอบการสมัครต่อขอต่ออายุการอนุญาตใช้ตราสัญลักษณ์ จี ไอ จำนวน สิบสี่ ราย และผู้สมัครขออนุญาตใช้ตราสัญลักษณ์ จี ไอ รายใหม่จำนวน สาม ราย รวม สิบเจ็ด รายค่ะ ทั้งนี้มีการออกตรวจประเมินคุณภาพสินค้าตามหลักเกณฑ์ และได้รับการประเมินผ่านทั้ง สิบเจ็ด ราย โดยได้รับรองผลการตรวจสอบ และจะนำไปเสนอยังกรมทรัพย์สินทางปัญญา เพื่อพิจารณาอนุญาตให้ใช้ตราสัญลักษณ์ จี ไอ กับสินค้านิลเมืองกาญจน์ต่อไปนะคะสำหรับสินค้านิลเมืองกาญจน์ค่ะ เป็นแร่อัญมณีที่มีสีดำสนิท ทึบแสง เนื้อเนียนแน่นนะคะ และมีน้ำหนัก ซึ่งมีอยู่ สาม ชนิดด้วยกันค่ะ นั่นก็คือนิลตะโก หรือนิลตันนะคะ นิลเซียน และนิลติดเหล็กค่ะ มีค่าความแข็งระดับ หกถึงแปด ตามสเกลความแข็งของโมนะคะ ทนทานต่อการขูดขีดได้มาก ขุดพบได้ที่อำเภอบ่อพลอย และมีกระบวนการผลิตตามกรรมวิธี และภูมิปัญญาในเขตพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรี ส่วนใหญ่มักจะนิยมนำมาทำเป็นเครื่องประดับของที่ระลึก เป็นสินค้าที่มีชื่อเสียง เป็นที่ยอมรับ และมีความเชื่อมโยงกับแหล่งภูมิศาสตร์ของจังหวัดกาญจนบุรี และได้รับการประกาศขึ้นทะเบียนเป็นสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ กับกรมทรัพย์สินทางปัญญา กระทรวงพาณิชย์ เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ค่ะ